สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์ พาโชค พารวยนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางรวมลาวนะคะ ของวันที่ 31 มาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 31 เอสลงให้ตั้งแต่เมื่อวานเด้อ เผื่อใครที่ยังไม่ เห็นคลิปเนาะก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะลาวพัฒนาเนาะเข้าต่อเนื่องนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แฟนแอดคำนวณมาให้แล้วนะคะ พี่น้องจ๋าไม่รู้แอดวางไว้ในหาไม่เจออาจจะไม่ได้ลงให้เด้อพี่น้องจ๋าถ้าหาไม่เจอเนาะ ตอนนี้ก็9 โมงแล้วนะคะ ลาวทีวีนะคะ วันนี้ให้เด่น159นะคะระวัง9กับหัวเป็น6ด้วยนะคะอาจจดไว้แคปไว้เด้อ วิ่งรูดแอดเน้นให้ที่5และ9นะคะ ไปกันต่อที่ลาว HD นะคะ ลาว HD นะคะให้เด่น159นะคะเน้นให้ที่5และ9นะคะพี่น้องจ๋า วิ่งรูด5และ9ระวัง9กับหัวเป็น6ด้วยนะคะ15 19 53 59นะคะจดไว้แคปไว้เลยจ้า สำหรับใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้เด้อ ไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์วันนี้แอดให้เด่น3 7 1นะคะเน้นให้ไปที่7และ1 3 1 7 1 3 7นะคะ3 1 7 1 3 7นะคะจดไว้แคปไว้เลยจ้า ไปกันต่อที่ลาวสามัคคีนะคะวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ เข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ลาวสามัคคีนะคะลาวสามัคคีวันนี้ให้9 3 7เน้นวิ่งรูดไปให้ที่3และ7นะคะ3 6 3 7 3 9 9 7นะคะจดไว้แคปไว้เลยจ้า ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ลองไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นดูนะคะ ไปกันต่อที่ลาวต่อไปนะคะ ลาวต่อไปนะคะเป็นลาวอาเซียนเนาะ826นะคะ826เน้นไปที่2และ6นะคะ82 22 86 26นะคะจดไว้แคปไว้เลยจ้า ต่อไปนะคะเป็นลาวกาชาดนะคะ เร็วไปเร็วนะคะพี่น้องจ๋าสายแล้ว แอดลืมลงรัฐบาลไทยให้พี่น้องเอ้ย ทำยังไงทีนี้เนี่ย หาไม่เจอนะคะผลไม่เจอโอ้ ไม่รู้ว่าไปไว้ไหน สำหรับแนวทางลาวกาชาดนะคะลาวกาชาดโอ้ย ปากกาแดงอยู่ไหนเนาะลืมให้ตัวเน้น ลาวกาชาด482เน้นให้82 84 86 42นะคะจดไว้แคปไปเลยจ้ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เฮงๆปังๆเด้อวันนี้รัฐบาลไทยหวยลาวก็ ลองเอารัฐบาลไทยมา เล่นด้วยเด้อถ้าใครมีทุนพี่น้องจ๋าถ้าออกวันเดียวกันเนี่ยรัฐบาลไทยกับหวยลาวเนี่ยชอบเอาผลของหวยไทยมาออกนะ จดไว้แคปไว้จ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า